ยางรั่วเมื่อคืนครับ พอยางรั่วเสร็จสรุปคือ ขับมาแล้วคิ้วหาย <laughs> โอ้ปวดหัวครับแบบนี้ มันจะมีคิ้วอยู่อันนี้ เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ครับ แต่มันหลุดหายไปไหนไม่รู้ เรียบร้อยครับ ซื้อใหม่ ขอบคุณต่ออะไรครับได้มาแล้ว จากต่ออะไร 1,600ครับ แค่นี้ 1,600 <laughs> โอ้ เจ๋งเลยแบบนี้ แล้วมันกิ้งออกตอนไหนไม่รู้นี่ มีแต่เรื่องมีแต่ประเด็นมีแต่ อะไรให้คิดให้ปวดหัวครับ ยางรั่วไม่พอแล้ว มาแล้วคิ้วยังมาหาอีกหาซื้อไม่ได้นะตามร้าน ปะยางทั่วไปไม่มีนะต้องไปหนุนตออะไรเมืองอุบลนะ ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ รั่วดีจังเลยยางกัดครับ ก็ เดี๋ยวใส่เสร็จก็เจอกันนั่นแหละไอ แยกการช่างนะครับ รถบดไปแล้วเหลือรถเกรดยังซ่อมไม่เสร็จนะ วันนี้มันเป็นวันอะไรไม่รู้ มีแต่เรื่องอุบัติเหตุครับ เนาะไม่ได้เคาะเลยครับใส่เข้าไปเหยียบเอา แค่นี้ก็ งานงอก ราคา ไม่ถูกนะ <laughs> แค่นี้ 1,600ครับ แค่คิ้วมันเฉยๆมันวิ่งแล้วมันหาย โอ้เซ็งเลย เอาเติมเข้าไป เติมหลายไปในทาง30ป่ะ เคาะเข้าดีๆแล้วมันจะหล่นหายอีก แล้วปวดหัวไปเลยครับ ถ้ามันมีขายอ่ะใกล้ๆอ่ะมันไม่ได้ซีเรียสหรอก มันหาย แต่ว่าประเด็นคือมันหายแล้วต้องวิ่งไปเอาที่เมืองอุบลเนี่ยมันไกลครับจากทางนี้ไปก็50-60 โล เพื่อจะได้ของมางานก็นัดไว้แล้วนะครับ ก็เลย ต้องขอโทษอภัยหน้างานด้วย ขอโทษขออภัยครับหน้างานก็ ไปไม่ทันเวลาครับเพราะว่ามันเกิดไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอก เนาะก็แล้วแต่ว่าจะคิดจะทำให้เสร็จ แล้วแต่จะว่าแล้วกันเนาะอยากว่าก็ว่า ก็มันหายนะครับก็โทรมาตาม ก็มันยังไม่จบถ้าทำเสร็จปุ๊บจะรีบไปนะครับ ใกล้จะได้ไปทำงานแล้วไปเตรียมตัวออกเดินทางทำงานต่อ อะไรก็ อันนี้ได้ไหมครับ น้อยๆเนี่ย1,600นะ ต้องกลับรถครับ โอ้ยแต่ละวันเพื่อจะได้ทำงานครับ ปวดหัวกับชีวิตไปเลย เอามองดูเอาเอง ขึ้นบ่อยแล้ว เหยียบนิดเดียวเองฝั่งนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ค้ำใบมีดเอา ยกล้อเบี่ยงเอา เอาแล้วเจอกันนะครับ ไปแล้ว นั่นแหละ แยกการช่างครับ ขอบคุณที่ติดต่อมานะครับ เราไปอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้มันมี อุปสรรคนิดหน่อยนะครับอุบิเหตุนิดหน่อย ไปเจอกันที่นนท์ครับ สักพักเดี๋ยวผมตามไปครับ วันนี้รับบทขับรถน้ำครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ